หมอคนหนึ่ง อยู่ในคอร์สปฏิบัติด้วย หมอเห็นสิ่งพวกนี้ ตั้งแต่เป็นสมัยนักเรียนทุกคน แต่มีสิ่งหนึ่ง ที่หมอไม่เคยได้ยินมาก่อน คือในคอร์สปฏิบัติธรรม4 วันที่ผ่านมา สิ่งที่เกิดขึ้นในหมอคนนั้น ทั้งสองท่านก็ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็อีก20 กว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นคือ หมอคนนั้นออกมาแสดงความรู้สึกในตอนวันที่จบ แล้วก็ ประกาศจะบวชตลอดชีวิต แม่ซึ่งเคยขัดขวางมาตลอด ต้องการให้ลูก เป็นหมอ ออกมากล่าวทั้งน้ำตา ว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน เขาก็เป็นแม่ที่รักลูกเหมือนกันเหมือนกับแม่ทุกคน แต่ครั้งนี้เริ่มเห็นแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ ไม่ใช่แค่เป็นหมอ แต่คือความหลุดพ้น ปัญญาการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดมาไม่เคยได้ยินมาก่อน หมอคนนั้น กราบคุณแม่ แล้วก็ขอบวช แม่ไม่เคยให้ลูกบวชครั้งนั้นเมื่อวานนี้คือตัดสินใจให้ลูกบวชได้ตามความปรารถนา ลาออกจากหมอได้เลย ไปเถอะลูก แม่ออกมาพูดทั้งน้ำตาแล้วก็ร้องไห้กับหน้าต่อหน้าทุกคนว่า ลูกเป็นคนดีที่สุด ไม่เคยมีลูกที่ไหนดีแบบนี้อีกแล้ว แต่คำหนึ่งที่กระแทกหัวใจแม่เหลือเกินที่ลูกพูด ลูกบอกว่า ผม ดีอย่างที่แม่ต้องการ แม่อยากให้ผมดีกว่านี้อีกไหม มีสิ่งที่ทำให้ผมดีกว่านี้อีก คือ แม่ให้ผมไปบวช หมอบอกว่าผมสงสัยมาตลอดตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้ว่า เราเกิดมาทำไม เราเกิดมาทำไม เกิดมาเพียงเท่านี้เหรอ เกิดมาแค่ทำมาหากินกินกินไปแล้วก็ตายเลย เกิดมาแล้วก็กินกินมีลูกมีลูกทะเลาะกับลูกทะเลาะกับหลานแล้วก็ตายไปเลย วันนี้ผมได้คำตอบทั้งหมดแล้ว หลังจากนั้นเขาเข้ามาแล้วก็มากราบทั้งแม่ทั้งลูก ขอบคุณ4 วันเปลี่ยนชีวิตของครอบครัวของเขา ทุกคนมีความสุขวันนี้จะปล่อยให้ลูก ไปเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แม่บอกเลยว่าแม่เห็นแก่ตัวมาตลอดเลย ผมก็เพียงแต่บอกว่าไม่ได้เห็นแก่ตัว แต่เห็นว่าการทำอย่างนี้ลูกจะได้ดีในกรอบความคิดเล็กๆที่มีอยู่ แต่วันนี้ท่านได้ระเบิดกรอบความคิดนั้นออก ท่านได้เห็นโลกของความจริง